คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นะครับ ก็ จะมาตามตัวเลขปู่แล้วก็มา ร่วมบุญเตรียมงานกฐินปู่คำแสนด้วยนะครับทอดกฐินพรุ่งนี้นะครับ
อ่า ทอดกฐินพรุ่งนี้ ทอดกฐินก็มีแจกทานด้วย
ก็มาตามตัวเลขแล้วก็
แจกถุงปันสุข
ปู่เอาน้ำนะครับ เอาธูปนะ
เอาน้ำเอาธูป
มาถวายปู่นะเอ็มร้อยแล้วก็
เอาเอ็มร้อย
กล้วยมาถวายปู่แล้วก็มีปัจจัยถวายปู่เลย
นะ เอา
สาธุ
สาธุสาธุ
ครับผมกล้วย
ร่ำร่ำรวยรวย
สาธุสาธุนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็โอ้พี่นางอะไรพี่นางพี่แนงเจ้าของถ้ำนะปู่ฝันเห็นปู่บ่อยเหลือเกิน อันนี้ก็ฝากเงินมาทำบุญปู่ด้วยอ่ะ
อืม จ้าสาธุจ้า
สาธุ
ไม่มาเองเนาะ
ก็แกว่า ฝากมา
เออ
ปู่ฝันไปก็เลยฝากมา
เออ
<laughs> ปู่ไม่ไปสักทีนะครับ ไปแต่ความฝันนะปู่เข้าฝันบ่อยนะครับ
รู้ว่ากันเดินเปียนะเปียในล็อกตัว
งวดที่ผ่านมาเนี่ย
คุยนู้แต่มือบ้านนะ
พี่นางก็ฝันว่าปู่ไปที่หลักกิโล ก็เลขไปอยู่ที่หลักกิโลจริงๆด้วยนะก็ถือว่าฝันแม่นนะครับ059 095เอ้ย056
อืม
6กับ9ตัวเดียวกัน
เออ6 กับ 9ตัวเดียวกัน
พี่นางก็ฝันว่าปู่ไปหลักกิโลนะงวดก่อน ก็เข้าอีก
อืม
แต่แกรอนี้ต้องรอลุ้นว่างวดนี้จะฝันว่าอะไรนะครับ
อืม
ยังไม่ฝันถึงปู่เลยนะครับ ครับก่อนที่จะมาคุยเรื่องกฐินเนาะปู่เรื่องกฐิน
เรื่องกฐินก็พรุ่งนี้ ปู่จะทอดกฐินสร้างเมรุเผาศพ
ครับ
เนาะก็ถ้าใครมีจิตศรัทธาหรือที่รับชมอยู่ก็ร่วมอนุโมทนาบุญ ทำบุญกฐินด้วยกันทำบุญกับปู่เพราะว่ามีทั้ง แจกทาน ทำกฐินบุญใหญ่บุญใหญ่
ครับ บุญใหญ่บุญกฐินนี่บุญใหญ่นะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันคนละเล็กละน้อย
ก็ต้องรีบนะครับ ไม่ทันแล้ววันนี้นะครับ
อืม
ก็ต้องรีบโอนตั้งแต่วันนี้ นะครับ
พรุ่งนี้จะได้ทอดพร้อมกัน
ทอดถวายที่วัดไหนปู่ที่ทอดที่นี่เลย
วัด วัดไอ้บ้านโคกไม้แดงวัดป่าโคกไม้แดง
วัดป่าโคกไม้แดง
อืม อยู่บ้านตะนุก
บ้านระนุกอ๋อ
เนี่ยใกล้ๆครับ
บ้านระนุก
อืม
บ้านที่เป็นคล้ายๆ ป่าช้าเนาะตรงนั้นเนาะปู่เนาะ
ตรงนั้น
เคยไปเคยผ่านอยู่ แล้วก็แห่กฐินจากนี่ไปเลยปู่
ใช่แห่กฐินจากนี้ไป
เริ่มกี่โมงครับแห่ไป
ก็รวมคนกันที่7 โมง8 โมงเพราะว่าไปถึงนู่นให้9 โมงกว่า10 โมงประมาณนี้
9 โมง 10 โมงกว่าออตมาแต่
อืม
โอ้ฉีดวัคซีนจะมาทันบ่นี่ <laughs> ช่วงนี้ ครับฉีดวัคซีนนัดฉีดวัคซีนที่ โรงเรียน ขนาดมนครับ
อืม
ก็ ทำต้องรีบมาแล้วก็ FC ที่จะมาได้ก็มาได้ช่วงนี้ ครับมาได้โดยตนเองมาที่สำนักปู่แล้วก็ค่อยไปพร้อมกันเนาะ
อืมไปทอดพร้อมกัน
ทอดกฐินวันที่
12
12
คือพรุ่งนี้
12นี่ปู่เลือกเอาหรือเลข
หืม
วันที่สวย วันพระด้วยโต
วันที่สวยเราเป็นคนกำหนดวันเอง
อ๋อ
วันที่12ทอดกฐิน
เป็นวันพระ
อะไรไม่รู้แต่กำหนดไปแล้ว
กำหนดไปแล้ว
อืม
FC เขาอยากความฝันหลวงปู่ด้วยงวดนี้
หืม
ปู่
ฝันว่านั่งรถฮาร์เลย์
รถฮาร์เลย์
ทะเบียน77ผู้ชายนั่งก็คือ377
โอ
แค่นั้นเอง
้ ทะเบียนหาได้ยังไงนะปู่หาได้
มอไซค์
มอไซค์ฮาร์เลย์อย่างนี้เหรอ
ซาเล้ง
อ๋อมอไซค์หาได้
มอไซค์ฮาร์เลย์เดวิสัน
อ๋อมอไซค์ฮาร์เลย์
อืม
นั่นแหละผู้ชายนั่งอยู่บนรถฮาร์เลย์ก็อาจจะมา377 ทะเบียนมา 377
สามทะเบียน377 เอ๊ะทะเบียน
ผู้ชายนั่งรถ
ผู้ชายนั่ง
ฮาร์เลย์
ผู้ชายนั่งรถฮาร์เลย์บ่ปู่
อ๋อ
ฝันปู่ฝันบ่ อ๋อ
ทะเบียนก็377
377
อืม
น่าจะมาตัวนี้แหละ
ครับ
แต่ที่กูให้ตั้งแต่แรกก็คืออยู่ในเสานะ
อยู่ในเสา
อ๋อ
ขาวอยู่ในเสา
ปู่ให้ตัวแรกอยู่ในเสา เดี๋ยวผมขอดูก่อนนิดนึงเห็นปู่ว่าอยู่ในเสาอยู่ใน
เดี๋ยวจะต้องไปดูอยู่ในเสา
เสา
เสา
นะครับ
นี่บอก ข้างหลังนี่บอก
ครับครับ เดี๋ยวเอามาส่อง
นี่
นั่นแหละ
นี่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 
ครับปู่ฝันมานั่งรถหาเร่มอเตอร์ไซค์นะทะเบียน77นะครับงวดนี้ แต่ว่า งวดที่ผ่านมาก็คือความฝันถ้าตีถูกก็ถูกแต่ว่า
ถูกก็ถูกแต่ว่า เพราะว่าถ้าคนที่ติดตามอยู่ปู่ให้ตั้งแต่แรก71 72มันจะมา 73
ใช่ปู่ แม่นปู่
แค่นั้นเองฉะนั้นเอาอยู่ในคลิปนี้
อยู่ในคลิปนะ ครับ
4
เพราะว่าปู่บอกว่าหมาย71 72มาแล้วต่อไป73แล้ว73จะหาซื้อไม่ได้
ครับครับปู่
เจ้าสมุทรจะจำได้ ใช่ไหมวันนั้นปู่บอกว่าไง
73จำได้อยู่
71มาแล้ว72มาแล้ว73ต้องมาคนจะซื้อปู่บอกอย่างนี้
ต้องมาใช่ใช่
แล้วอันนี้73มาแล้วมันต้องมา74 แต่ว่า
นี่ 74
มันจะไม่ให้ออก74หรือ47มันจะมีตัวขั้นกลางระหว่าง4กับ 7ถ้ามันมา47มันจะอยู่ข้างหน้าจะมีตัวหลัง
ครับ
มันจะไม่มาทั้งหมด
ครับ
อาจจะเป็น0 740หรือ743อะไรเงี้ยแหละอาจจะมีตัวเก่ามาแค่นั้นแหละ ไม่ต้องไปซื้อไกลซื้อแค่นั้นแหละใกล้ๆ
ครับนี่คือตัวเลขปูที่ปูเล่าให้ฟังนี่ต้องจับทุกคำนะครับคุณผู้ชมเพราะปูจะฉายรอบเดียว
ขายรอบเดียวมันขายหลายรอบ
จะไม่ฉายหลายรอบนะครับ
ขายแค่นั้น
แต่ก็ต้องยอมรับว่าคนที่ฝันเห็นปู่นี่ก็ถือว่าแม่นมากเหมือนกันนะบ้านเลขที่ปู่ก็รถทะเบียนรถปู่ก็เข้ามาแล้วนะ
<laughs>
เต็มเต็มแล้วฝันว่าปู่ไปหลักกิโลก็เลขที่ปู่เขียนไว้ในหุ่นก็เต็มเต็มเหมือนกัน
ก็6กับ9ตัวเดียวกัน
ครับวันนั้นมาสัมภาษณ์เปิดใจปู่ปู่ก็บอกแล้วปู่ได้มัดไว้แล้ว เหยียบไว้แล้วเลขอยู่ที่หลักกิโลปู่ก็ว่าเนาะ นะครับโดยเฉพาะงวดนี้ปู่ก็ไว้ให้แล้วนะครับ แต่ฝันว่าไม่น่าจะตียากเนาะ
มันน่าจะกี่ยากนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ทะเบียน 77
ทะเบียนรถ นั่
อ๋อ ปู่
งรถ
แต่ถ้าพี่นางคนฝันแม่นเขาบอกว่าถ้าปู่เนี่ยจะเป็น8ทันทีเลย877
นั่นแหละก็ดูเอาแต่ว่าก็เน้นไอ้2ตัวนั่นแหละ77ก็เชิญชวนร่วมบุญกฐินด้วยกันพรุ่งนี้ถ้าใครว่างถ้าใครอยู่ใกล้ถ้าใครสะดวกก็มาเด้อ
แล้ว
จ้ะ
ครับ
ฉีดวัคซีนค่ะปู่
ที่วัคซีนแล้วบอก
แต่ว่า ฉีดพรุ่งนี้แต่ว่า
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ค่ะ
น่าจะมาทันว่าฉีดเสร็จก็น่าจะมาได้อยู่ทันนะน่าจะ
ถ้ามาไม่ทันก็ตามไปที่วัด
ตามไปที่วัดเนาะปู่
จ้ะ
ตามไปที่วัด
วัดดนกใช่ไหมคะ
วัดบ้านระนุก
วัดบ้านดนก
ที่อยู่ข้างถนนตรงนั้น
ใช่ใช่อยู่ตรงนั้นแล้วก็เราก็ไปดูว่า
อ๋อวัดป่าอ๋อ
รวมยอดทั้งหมดกับทางวัดกับทางเราจะได้เท่าไหร่อีก
ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ก็มีคนลืมยอดกฐินอีกแหละ
ใช่ แต่ยอดกฐิน
อืม
ทางอาบังเขาเอามาให้เมื่อกี้ 70,000ของเขาได้ 70,600 600เท่าไหร่เมื่อกี้605 บาทหรือ603 บาท603 บาท
103 บาท
70603
70603โอ้ไม่ได้จดไว้
70603
ก็ อันนี้คือยอดเบื้องต้น
ยอดเบื้องต้น
ครับต้อง
ยังไม่สรุปยอดทั้งหมด
รอสรุปพรุ่งนี้เนาะปู่ที่วัดเนาะ
ต้องรอสรุปพรุ่งนี้ที่วัด
ปัจจัยที่ FC ทำก็คือทำเมนเนาะ
ใช่สร้างเมน
สร้างเมน
กฐินสร้างเมนเนี่ยกำลัง
นะครับ
เอาหนูไม่เสียบไม้เหรอ
ทำเมนนะครับสร้างเมนให้หลวงพ่อ นะครับก็
เพราะว่าที่วัดยังไม่มีเมนเราก็จะสร้างเมน
นะครับปู่คำแสนของเรานะครับปู่ก็จัดงานนะไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนนะครับก็
เตรียมงาน
เตรียมงานนะครับ
นี่แหละเตรียมของแจกทานด้วย
แจกทานวันเท่าไหร่ปู่วันที่เท่าไหร่พรุ่งนี้เหมือนกัน
พรุ่งนี้ใช่
ครับอ่ะปู่
นี่ปู่เตรียมของ
ก็จะมีผ้าห่มมีไข่มีมาม่ามีปลากระป๋อง มี โอวัลตินน้ำ1 แพ็ค
อ๋อน้ำก็แจกทานด้วยจ้ะปู่เป็นแพ็คอ๋อนี่ก็
ใบตึกเกียร์ข้าวน้ำดี
วันนี้ก็เอา
ข้าวสารใส่ด้วย
วันนี้ก็เอามาร่วมด้วย
ข้าวสารน้ำ
ถ้าใครอยากจะร่วมบริจาคน้ำ
เอาข้าวสารใส่ข้างหน้านี้แล้วก็น้ำ
เนี่ย
ปู่เพิ่นให้เป็นหมู่บ้านหรือว่าคนละอย่างนี้เลย
ปูนี่ปูจะทำอย่างเงี้ยไปแจกที่งานกฐิน
โอ
อ๋อ
้คือใครไปก็อย่างนี้เลยปู่
นั่นแหละตรงนี้เพราะว่าแจกคนที่ยากไร้
ครับ
อ๋อ
ครับ ก็ร่วมได้นะครับกำลังเตรียมจัดอยู่แล้วนะครับตอนนี้ คุณผู้ชมเนาะ
เอาน้ำใส่ก่อนครับ
แพ็คมีไข่ด้วยมีเป็นชุด
ไป
ส่วนมากปูไม่ค่อยมีเวลาก็อย่างนี้แหละครับคุณผู้ชมนะครับก็เนี่ย
ก็เรา ยิ่งให้ยิ่งได้
ยิ่งให้ยิ่งได้
ครับ
ยิ่งทานยิ่งมี
ครับ พรุ่งนี้ถ้าใครจะไปต่อยอดก็ไปต่อยอดได้ที่
การทำบุญทำทานนี่แหละสำคัญที่สุดแล้ว
ครับ
ยิ่งให้เรายิ่งได้ยิ่งทานเรายิ่งมีไม่มีอดดอก
ครับ
ครับใคร
ทำไปเถอะให้ไปเล็กๆน้อยๆเราทานไปช่วยเหลือกันไป
ในจำนวนเท่าไหร่ปู่ที่จะแจกเนี่ย
น่าจะทั้งหมดน่าจะหลายร้อยถุงอยู่
อ๋อ ไม่ใช่อะไรหรอกปู่เลขเคยออก <laughs> เลขเคยออกเลย
<laughs> เลขเคยออกในกี่ชุดกี่ชุด
เลขเคยออกในกี่ชุดกี่ชุด
260
ตอนนั้นนะผมจำได้อยู่
260 ชุด
260ชุด
อ๋อ
เลขเคยออกครับเลขเคยออกผมจะ
เมื่อกี้ของบางวัดเท่าไหร่603อันนี้260ชุด
260 ชุด
260ชุด
แพทย์กันแพทย์พลาดกันแต้มเดียวคือ2กับ3แค่นั้นเอง
อ๋อ
อ๋อครับปู่
พรุ่งนี้แห่กี่โมงปู่บอกเขาเลย
พรุ่งนี้ประมาณ8 โมง 9 โมงครับ
8 โมง 9 โมง
8 โมง 9 โมง
8 โมง 9 โมง
8ถึง 9 โมง
ยังไงเนาะมาจากทางไหนเนาะนี่
มาเพื่อนผมมารับผมไป
เอาเหรอมารับ
เข้าไปไหว้ปู่ไหว้ปู่ก่อน
ครับ
มา
ครับอ่ะตัวเลขนะครับ
อนุโมทนาบุญด้วย
ถึงแม้จะบังไว้ก็ มองเห็นนะครับคุณผู้ชมปูบอกว่า
มีอย่างไรก็ว่าเพิ่นเอาถามเพิ่นว่าอย่างไรก็
นี่
หยังมาจังไหน
470 กับ 61 470 61 นะครับคุณผู้ชม470 กับ 61 ปู่ว่าเขียนไว้ที่เสาไว้ตั้งแต่แรก
ไหว้ขอพรเอาใช้ขันน้ำมนต์
อันนี้คือปู่ให้ตั้งแต่แรกนะคุณผู้ชมปู่ให้ตั้งแต่เริ่ม
หลาย
แรกเลยนะครับ
เวียน
ปู่ให้เริ่มแรกเลยนะครับเนี่ย
เจ้าหลักครั้งเอาละทายมาหัน
เลขของปู่คำแสนงวดนี้เนาะครับคุณผู้ชม
อายุวันนอสุขังพลังสิทธิวิเดีย
ชาติ
ไหลตือเตียงพบใจเต็มการกา
นี่คือพี่ช่วยเรานะครับอยู่กับปู่คำแสนประจำเลยนะ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
ไม่ได้ไปไหนมาไหนแต่พี่ช่วยเนี่ยตีความฝันของปู่แม่นมาก
ครับ
งวดนี้ตียังไง
งวดนี้ ปู่ฝันยังไงครับบอกพี่
ปู่ฝันว่าขี่
ขี่รถฮาร์เลย์
ฮาร์เลย์มอไซค์นะ แล้วก็ทะเบียน77นะ
เบ็ด77
ครับ ขี่
ทีก็7แล้วเนาะ
ทะเบียนเป็น77ต้องตีอะไรอีกไหมปู่เป็น8ไหมหรือ
ก็ผู้ชายก็ ตีเป็น3อีกนะ
ผู้ชาย3ผู้หญิง4บ่
ครับผู้หญิง4
แต่ถ้าเป็นปู่นั่งด้วยเนี่ย
ปู่ก็8
ปู่ก็8
ครับผม ใส่ก็3ใส่4ได้ แต่ถ้าผมชอบเลขนะ
ครับ
38
38ทำไมชอบ38มาเนี่ย
ชอบตัวเก่าปะจ๊ะ
ก็ตามตัวเก่า
อ๋อตามตัวเก่า
ตามตัวเก่า
ครับผมตามตัวเก่าครับส่วนมากปู่จะตามหลัง
อืม
เลขจะตามหลัง
ปู่งวดก่อนปู่ให้เลยนะ3
ครับผม งวดก่อนก็ให้ อะไร36เนาะ
36
36 28เนาะ
36 28ครั้งแรกเนาะ
ครับผมครั้งแรก
แต่ดันเลขไปออกที่หลักกิโล
ครับไปออกโน้น ครับ ก็งวดนี้ก็ชอบ08 38
08 38
ครับผม
โดยส่วนตัวพี่เองใช่ไหมคะ
ไม่ก็ตีปัญหากับปู่นั่นแหละ
อ๋อตีปัญหากับปู่
ตีปัญหาเลขฝันของปู่
<laughs> ครับผมคือส่วนมากผมติดตามท่านเนาะผมก็ จะรวบรวมเองนี่นะมองดูครับผม
จ้ะ
ก็คือ
มีกระดาษไหมให้
ดาดอยู่ในกระเป๋า
ในกระเป๋าหมดเลย
ครับ
ให้พี่
ก็อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
เป็นแนวทาง
จ้า
เราอย่าไปคิดมาก เป็นแนวทาง ของลีกที่เราติดตาม
ครับ
ครับผม
แล้วก็ โดยเฉพาะเลขที่ปู่เขียนไว้อะไรนะเมื่อกี้นี้ที่เสา
ที่ครับ
61
614ป่ะ
61 กับ
ไม่ 470กับ 61
47 470 กับ
ครับ 470 กับ61ครับเกียรติเสา
แกได้มาจากไหนครับปู่เลขตัวนี้
นี้เลข ที่แก ฝันเหมือนกัน
ฝันอ๋อ
ครับเป็นวันแรก
ต่องวดเลย
ท่านก็เขียนไว้เลย
ฝันต่องวดเลยตอนนี้
ครับ แต่คือเลขตัวนี้จะปิดไว้ก่อนยังไม่มีใครรู้
อ๋อ
<laughs> ครับผมเลขเสานี่
ไม่มีใครรู้เลย
ครับก็น้อยที่คนจะรู้ครับ
อันนี้คือครั้งแรกมั้งที่ได้ถ่ายทำเนี่ยงั้น
นอกจากลูกศิษย์ ครับก็ที่ออกสื่อก็คือ ครั้งนี้แหละ <laughs> คิดว่านะ <laughs> ครับผม
โอ้โชคดีมากเลย
ก็จะมีที่แกเขียนในใบพลูครั้งแรกให้ผมเนาะ
อะไรนั่นนะ ใบพลูอ่ะ
ครับครั้งแรกแกจะเขียนให้ เดี๋ยวผมให้ดู
โอ้ไม่ชัดเลยเดี๋ยว
407เลย
407อ๋อตัวเดิมนะตัวในนั้น
ตัวเดิมแต่แกเขียนครั้งแรกเลยก่อนเขียนในเสา
ทาง <coughs> แสดงว่าปูฟันแล้ว407
ครับ
โอ้ไม่ชัดเลยนะ
ไม่ชัดเลยมันกล้องมาสะท้อน
ครับ
โอ้ใบพลูตัวนี้เนาะ
กัน
ใบพลูครับผมครั้งแรกที่ท่านเขียนให้ผม
ใบพลู พี่ช่วยอ่านเลย407เนาะ407กันอะไรนะ
407กับ 61
407 กับ61 ครับ
อ๋อก็ตัวเดียวกันเลย
ครับตัวเดียวกันแต่
อ๋อ
เขียนที่เสา
ตัวนี้ก่อน
ก่อนเขียนในเสาอีก
เขียนครับก่อนเขียนในเสาเพราะว่าแกเขียนให้ผมก่อน
อืม
เป็นคนแรก
จากความฝันใช่ไหมคะ
ครับจากความฝัน
จากความฝันของปู่
ก็ลองดูแนวทางครับผม
จ้ะเป็นแนวทางเนาะพี่เนาะ
พี่ช่วยมีฝันบ้างมาอยู่เนี่ย
อย่างเลยผมครับ
ทำงานอย่างเดียว
ทำงานอย่างเดียว ฝันยังไม่เป็นความจริงเลยยังไม่ฝัน
ครับก็พี่ช่วยนะครับเรามาที่นี่นะครับต้องติดต่อพี่ช่วยด้วยนะครับตอนนี้ปูน่าจะเปิดแล้วมั้งเข้ามาได้มี
ก็เรา ให้เสร็จกฐินก่อนนะครับ
อ๋อ
ลูกศิษย์ลูกหาขอให้เสร็จงานกฐินก่อน แล้วเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับว่าจะมาเยี่ยมปูได้ไหมอะไรเงี้ยเนาะ
ครับก็ คงจะได้ครับผม คงจะได้ เพราะว่าเราก็ได้แต่ต้องติดต่อมาก่อนนะครับ ถ้าเรามายังไงก็ต้องสอบถามก่อนครับ
บอกเบอร์ไหมเนี่ย
เบอร์โทรก็080ครับ
080
354
354
6991ครับ
6991
อันนี้เบอร์พี่ผู้ช่วย
ครับเบอร์ผมโดยตรงเลยครับผมพี่ช่วยครับผม
เบอร์พี่ช่วยเอาอีกรอบหนึ่งนะพี่ช่วย
080ครับ 354 6991ครับผม
ครับนะ
ครับถ้ามีอะไรก็โทรได้ครับ
ครับ
สอบถามก่อนเนาะพี่เนาะ
สอบถามได้ครับผมถ้ามายังไงต้องสอบถามก่อนนะครับบางทีก็เราวิ่งมาจากกรุงเทพเนาะแล้วมาก็ปูไม่อยู่
ก่อนมา
จ้ะ
ครับใช่
ครับผมก็
จ้ะ
เสียเวลา
จ้ะปู่งานเยอะเนาะ
ครับผมงานเยอะมากช่วงนี้ครับ <coughs> ประมาณอีกไม่กี่วันก็อาจจะขึ้นไปกรุงเทพ
อืมหลังจากที่
อืม
ไปหาครับผมครับผมก็คอยดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าลูกศิษย์นิมนต์ท่านไว้เยอะ
เสร็จงานกฐินแล้วใช่ไหมคะ อืม
เยอะมาก
จ้ะ
ตอนนี้กิจนิมนต์เยอะ <laughs>
ค่ะ
ครับ
ครับผม
อ่ะงานกฐินก็ด้วยกันเนาะพี่ช่วยพรุ่งนี้เอาพี่จะ
ครับงานกฐินพรุ่งนี้นะครับก็เชิญ
ครับ
ทุกคน
ค่ะ
มาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับประมาณ 9 นาฬิกา เราจะแห่ขบวนไปที่วัดโคกไม้แดง บ้านละนุก
ค่ะ
บุญในครั้งนี้ที่ปู่ทำก็ ปรารถนาสร้างเมรุครับผม
จ้ะ
สร้างเมรุเพราะว่าในวัดป่าส่วนนี้ยังไม่มีเมรุ
อ๋อ
เราเผาแบบเชิงตะกอนสมัยแบบโบราณ
ค่ะ
ครับ
ก็มีความคิดของปู่อยากจะสร้างเมรุให้มันเสร็จลุล่วง ก็ขอเชิญลูกศิษย์ลูกหาทุกคนครับผมคนละบาท2 บาท 10 20 100 200แล้วแต่
จ้ะแล้วก็
ปัจจัย
ครับ
ครับผม
FC เนาะที่รับชมอยู่เนาะ
ครับผม ครับผม
ให้โอนเข้าบัญช
ปู่เลยครับ
ี ปู่เลยก็ได้นะครับ
ครับเลิกบัญชีคุณประวัติก็ได้ครับ
ครับ
อืม
ครับผม
อ่า
ก็ขอขอบคุณเลยเนาะ
ครับ
ครับ
จ้าขอบคุณ
ผมอ่ะพี่ช่วยจะได้ทำงานต่อครับสาธุสาธุ
ครับ ครับได้ทำงานต่อครับงานเยอะมากครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมมาสาธุขอบคุณครับผม
ค่ะ
ครับ